อ่านสะกดคำสระอิ กออิกิ ขออิขิ คออิคิ งออิงิ จออิจิ ชออิฉิ ชออิชิ ซออิซิ ดออิดิ ตออิติ ถออิถิ ทออิทิ นออินิ บออิบิ ปออิปิ ผออิผิ ฝออิฟิ พออิพิ ฟออิฟิ มออิมิ ยออิยิ รออิริ ลออิลิ วออิวิ สออิสิ หออิหิ ออิอิ